สวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาชมนะครับเป็นรีวิวสำหรับบ่วง ดักไก่แบบเดี่ยวนะครับหรือว่าครืนตีนะครับผมชุด31หลักนะครับทุกคน ชุดนี้นะครับผมความยาวของชุดนะครับ ประมาณ3เมตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียด ชุดนี้กันนะครับผม นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับเป็นงานชุด31หลัก นะครับผม เราใช้หลักเหล็กในการทำหลักนะครับเป็นหลักเหล็กนะครับยาวประมาณ7นิ้วนะครับผมเป็นหลักเหล็ก นะครับ งานพันหลักนะครับเป็นงานพันหลักแบบเกลียวนะครับเป็นงานพันหลักแบบเกลียวนะครับทุกคน สี่ใบไม้แห้งนะครับ สี่ใบไม้แห้งเหมือนกันนะครับงานพันหลักนะครับ งานต่อเอ็นนะเป็นงานสาย PE นะครับมีตัวล็อกนะครับ เป็นงานต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อกนะครับพร้อมรางเก็บนะครับพร้อมรางเก็บนะครับผม แล้วก็ใช้ห่วงตัว S นะครับตัวแหวนนะครับใช้เป็น ตัว S ทองเหลืองนะครับผมนะ ตัว S ทองเหลืองนะครับใช้งาน N เบอร์70นะครับผม งาน N เบอร์70นะครับงานสวยนะครับผม ของถึงมือลูกค้าแบบนี้แน่นอนนะครับผมนะ ดูครับ งานสวยแน่นอนนะครับทุกคน รับประกันเลยนะครับผมมาแน่นอนนะครับผม เป็นงานต่อโดยสาย PE นะครับผมทนเหนียวนะครับงานสาย PE นะครับแล้วก็มีตัวล็อกให้ด้วย นะครับ เป็นระบบล็อกนะครับงานคืนชุดนี้นะครับผมนะ ความกว้างของบ่วง5นิ้วนะครับผมนะ5นิ้วนะครับผม งานสวยนะครับผม ก็ ของมีพร้อมส่งนะครับใช้ล้อมไก่นะครับผมตัวนี้เป็นครืนตีนะครับ31หลัก นะครับผมมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผม มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมจะส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมนะ นี่เป็นงาน เดี่ยวนะครับผม เห็นไหมครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับผม ต่อด้วยสาย PE นะครับงานสวย 100% นะครับพี่ นะ เก็บเงินปลายทางก็คือจ่ายหน้าบ้านเลยนะครับผม ใครที่ไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางได้ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่สนใจ งานครืนตี 31 บ่วง นะครับก็ติดต่อมาทางช่องทางเบอร์ผมใต้คลิปจะมีเบอร์ติดต่อผมก็สามารถมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผม มาแน่นอนนะครับผมสวยทุกชุดเลย นะครับผมสีใบไม้แห้งทั้งชุดด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ